มาถึงแล้วนะครับตอนนี้ หน้างาน อุ้ย คนมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ตอนแรกนึกว่าไม่เยอะ ระยะเรา600กว่าคน รวมๆก็ 2,000 ทุกระยะเยอะนะเว้ย ดู คนโคตรเยอะเลย เดี๋ยวต้องไปหาห้องน้ำเข้าก่อน พกเจลมา52นี่เสื้อตัวนี้ ใส่มาด้วย แตกไม่แตก ถ้าแตกก็เสื้อไว้ก่อน
เรียนทุกท่านนะครับเราไม่มีพิธีเปิดนะครับ เรามาวิ่งเลยครับ เราไม่ได้มาทำสปีดใครนะครับ
ช้าๆก่อน วอร์มก่อนวอร์มก่อน ยาวไปนู่น ตอนนี้ heart rate 157อ่ะ เฮ้ย หนักกว่าตอนซ้อมที่บ้าน โล3แล้วครับ หัวใจดีขึ้นหน่อย150นิดๆ โอเคประมาณนี้แหละ มากกว่านี้แม่ง ไม่จบแน่ เราไล่หลัง pacer อยู่นะ ข้างหน้าเนี่ย มีกลุ่มใหญ่เลย แบบ น่าจะเป็น ระยะที่หลายคน เป้าหมายอะ15 โลแรกเราจะช้าก่อน15 โลหลัง ลงเนิน ค่อยใส่ นี่ pacer อยู่ข้างหน้าแล้ว เอาจริงๆป่ะ อากาศน่าจะคล้ายบางแสน อยู่ใกล้กัน นี่เหงื่อโคตรเยอะ เดี๋ยวไป ตามเก็บ pacer ก่อน ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย คุมหัวใจอยู่ประมาณ ตอนนี้150ประมาณนี้ โอเค เก็บไว้อัพตอนหลัง เนี่ยข้างหน้าเป็นเนินเลยนะครับ ที่บอกอะ เป็น rolling มันจะไม่หมดหรอก แต่ถ้าคุมเวลาผิดอะคุมแรงผิดอะ แต่คิวแดกตอนหลัง เดี๋ยวเราค่อยไปเร่ง ห้ามใจไปก่อน ห้ามใจ
มีนะครับใครอยากได้สเปรย์มีสเปรย์นะครับ
Checkpoint
สเปรย์มีนะครับใครอยากได้สเปรย์
นี่ไงได้16 โลนะครับครึ่งทาง ไหวครับไหวไปไหว ถ่ายเพื่อนดูหน่อยเพื่อน โอ้ย เมื่อกี้เผลอไปเร่งนะ heart rate 160 กว่าแล้ว ครึ่งทาง จะแตกป่าวะ pacer อยู่ข้างหน้าแล้วเนี่ย3 ชั่วโมง เนินล้วนๆ ผ่านนี้ได้บางแสนกูรอดแล้วแหละ เชี่ยเนินโคตรโหด ผ่าน21 โลมาแล้วตอนนี้ ฟ้าเริ่มสว่าง ธรรมชาติธรรมชาติ22 โล1 ชั่วโมง 55นะครับ เหลืออีก11 โล เริ่มไม่ไหวแล้ว26 27 โลอยู่ แรงหมดแต่ยังดูวิวไปก่อน เพลินๆอีกไม่กี่โล5-6 โล อีก4 โล เดินแล้วไอ้เหี้ย ไม่เอาอะไรแล้ว เจอเกณฑ์นิดหน่อยไม่ไหวโอ้ เชย ฉันมาทำอะไรที่นี่ เหลืออีก2 โลกูดาวกูดาว ไอ้เหี้ยตะคริวกิน ปวด โลเดียวโลเดียว ไปแล้วเว้ย แดดมาแล้ว วิ่งไป3 ชั่วโมงแล้วนะครับ เหลืออีกไม่ถึง1 กิโล แม่งหมดว่ะ เฮ้ย อีกแค่โลเดียวอะ ดูวิวดูวิว สวยสวยสวย แต่ถ้า แบบนี้อีกแป๊บหนึ่งน่าจะ ร้อนแล้ว